สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ดับล่างแม่สาว เออปีนี้ดับบ่หลุด สามงวดเลยเด้ค่ะเนาะ วันนี้มันดับอีกคือเก่า เบิ่งก็สร้างบ่เบิ่งก็สร้างเสียก็สร้างบ่เสียก็สร้างฮ่า ไปแต่เบิ่งผู้เดียวเจ๊แดงก็ได้ดอก เนาะ เอาคันตัวมักจะว่าดับเถอะค่ะเนาะ ตัวมักซะแท้เอาคือเก่า ต่อยคือเก่าเนาะ เอาคือบ่ปากกาแดงล่ะ แตะเก่าปากกาแดงเนี่ยจังขัง ดับอยู่เนาะค่ะเนาะ สูตรเพิ่นดับปีนี้หลุดนะคะ แต่ว่าเลขสี่ทิศน่ะ เข้าตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ เข้าตรงๆเลยแหม ค่ะ ค่ะ ตัวได้อีกบัดนี้ อย่าให้ผิดพลาดนะ ดับสิบตัวค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ดับสิบตัวบนกับสิบตัวล่างกับสิบตัวค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วย สั่งซื้อครีมมาเบตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ดับบนห้าสองสองหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์สามเก้าสี่สี่เก้าหกเจ็ดเจ็ดหกแปดห้าห้าแปด งวดก่อนดับยูค่ะมาเต็มเต็มหาสองนะคะ ผิดพลาดสามงวดแล้วนะคะ ดับล่างค่ะดับล่างมันนี้ดับงวดก่อนออกอยู่ที่ห้าสองใช่ไหม ดับล่างสองศูนย์ออกอยู่ที่สองศูนย์งวดก่อนนะคะ ศูนย์เก้าก็ดับเด้อค่ะงวดนี้เด้อ ถ้าใครซื้อติดเก้าก็ไม่ติดเก้านะคะ เจ็ดสอง สองเจ็ดก็ดับนะคะ สี่ห้า ห้าสี่ก็ดับนะคะ แล้วก็สามหก หกสามก็ดับนะคะ ดับล่างดับล่าง หนึ่งสองสามสี่ รออีก ตัวใดล่ะ หนึ่งแปด แปดหนึ่ง ก็จะเหลือเลขสี่ทิศค่ะท่านผู้ชมวันนี้เลขสี่ทิศเข้าไหมคะเนาะ เข้าอยู่ที่สอง บน แต่ก่อนเจ๊แดงก็เฮ็ด เฮ็ดสองตัวหนึ่งเนาะ งวดนี้มาเฮ็ด สี่ตัวเลยค่ะ สี่ตัวมันเข้านะคะงวดก่อนเข้าทั้งสี่ตัวเลย นะคะ บน เนาะ ล่าง บนได้แก่ เด่นสุดสี่กับห้านะคะเนาะ นี่คือตัวเด่นเลยได้ค่ะเด้อ สี่กับห้าคือตัวเด่นนะคะ ต้องมาตัวหนึ่ง สี่กับห้าต้องมาตัวหนึ่ง ตัวที่จะมาคู่นะคะ เจ็ด เจ็ดกับ เจ็ดกับแปดค่ะนะ งวดก่อนสองมาเต็มๆเลยค่ะงวดล่างกับมาศูนย์เต็มๆเลยค่ะ สี่กับห้า เจ็ดกับแปดบน สองตัวนี้ต้องมาค่ะมาแน่นอน สี่กับห้าบนงวดก่อนเข่าสองหาสองอยู่ตรงนี้เนาะ สองศูนย์เอ้ย ยังละห้าสองห้าตรงนี้ หาเขาหาสองค่ะท่านผู้ชม ข้างล่างน่ะ ข้างล่างงวดนี้นะคะงวดก้อนนี่เข่าที่ศูนย์เก่ากับศูนย์เข่าที่สองศูนย์นะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้ ค่ะ สองกับสาม ตัวที่จะมาอยู่ด้วยกันคือห้า คือหกนะคะ ตัวที่จะไม่อยู่น้ำกัน ถ้าไม่มาก็สองตัวนี้แหละ เข้าสี่ตัวนี้เต็มเต็มเลย เนาะ สี่หยัง สี่แปดบ่มีตัวดับจักตัวค่ะ ไม่มีตัวดับสักตัวไปได้เลยไม่มีตัวดับบน ข้างล่างสองกับสาม มีมีดับ หกสาม ดับหกสาม หาสองออกบนแล้วสองศูนย์ออกแล้ว ไม่มา ถ้าห้าห้านี่ กำลังอ่อน สองนะถ้าจับสอง ก็มาได้สองไม่มีแต่สองศูนย์กับสองเจ็ดเนาะสามสาม สามหกบ่มา สี่กับห้าสี่เก้าไม่มาห้าแปดห้าห้าแปดกับสี่เก้าเก้าสี่ไม่มาเนาะค่ะเนาะ นี่ นั่นละตัวมันสิมา Jedank เอาเลขเขาเจ้ามาตัวใดไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย มาตัวใดเนาะ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วท่านผู้ชมไปเบิ่งใหม่เด้อค่ะเด้อ ไปดูใหม่นะคะ เอา เลขสี่ทิศล่างสองกับสาม วิ่งถูก หมดก่อนเข่าทั้งบนทั้งหลังเลยค่ะไม่ใช่ตัววิ่งนะจับคู่ด้วย ค่ะ จับคู่ด้วยเนาะ งวดนี้กะ สี่กับหาหาตัวจับถ้าจับสี่เจ็ดสี่แปดได้เนาะ สี่ห้าได้ มาด้วยกันไหม บนเหรอ เอาไปจับสี่เก้าสี่เก้าก็จับอะไรบัดนี้ สี่สอง สี่หก ถ้าจับสี่เก้าไม่ได้ก็ไปจับสี่ สี่เจ็ดสี่แปดไปเลย สี่ห้าไปเลยตรงๆเนาะ สี่เจ็ดสี่แปดค่ะ เอา ข้างล่างถ้าสองมาก็จับไปเลย สองห้าสองหกสองห้าออกไปแล้วจับได้แค่สองหกเนาะค่ะเนาะ กับสองสามก็จับได้ค่ะ ถ้าสามก็สามห้า สามห้าตัวเดียว เนาะ จับสามห้าตัวเดียวเนาะ จับสามห้า สามห้า สองห้าก็ออกวนไปแล้วไม่เอา สามห้าแล้วก็สองห้าสองหก สองหกแค่นั้นเนาะ สองหก ข้างบนนี้จับได้หมดเลย สี่เจ็ด สี่แปด จับได้หมดเลย สี่ห้าก็จับได้หมดเลย แต่ว่าห้าแปดจับไม่ได้ เพราะฉะนั้นจับสี่ จับห้าเจ็ดห้าแปดได้เลยห้าแปดจับไม่ได้ จับตัวอื่นได้เบิดค่ะ สี่คือตัวเด่นห้าคือตัวเด่น จับสองคู่ ข้างบนจับสี่เจ็ด สี่แปดข้างล่างจับสามห้ากับสองหกเนาะค่ะ เอา ท่านผู้ชมลองจับลองเบิ่งเองเด้อค่ะเด้อ สี่กับห้ามาหนึ่งตัวสองกับสามมาหนึ่งตัว ค่ะดับล่างสองศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดสองสองเจ็ดสี่ห้าห้าสี่สามหกหกสามหนึ่งแปดแปดหนึ่ง นี่คือดับล่างเนาะค่ะดับบนก็คือห้าสองสองหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สามเก้าสี่สี่เก้า หกเจ็ดเจ็ดหกแปดห้าห้าแปดดับแต่ตัวงามๆเลยเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สั่งซื้อครีมมาไหนเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด สิบสอง oil plus ลดราคา สี่ร้อย บาท หนึ่งกระปุก สี่ร้อย สอง กระปุก เจ็ดร้อย บาท ลดทันทีทักมาทันทีนะคะ อาจจะลดมือหนึ่งมือเดียวก็ได้ เห็นคลิปแล้วก็ทักมาได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ หนึ่งชุดแถมสบู่อีกหนึ่งก้อนนะคะนะหนึ่งชุดประกอบด้วยครีมกลางคืนครีมกลางวันแล้วก็สบู่ หรือครีมกลางคืนครีมกลางวันแล้วก็สบู่ แต่แถมให้อีกหนึ่งนะเป็นสอง เป็นสองเลย เนาะสบู่แถมร่วมกันเป็นสองก้อนเลยเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ